เช้านี้ที่โรงแรม Hilton Garden Inn ถนน silom กรุงเทพค่ะ เราอยู่ชั้น 19 นะคะ ไปลงไปข้างล่างไปรับประทานอาหารเช้ากัน ตามเราไปดูเลยค่ะ ลงมาที่ชั้น 6 ค่ะ เป็นอาหารเช้า มาถึงที่เคาน์เตอร์ก็แจ้งห้องพักของเราก่อนนะคะ เราพักที่ห้อง 1909 ค่ะ หลังจากนั้นก็เดินชมเลยค่ะ อาหารเช้ามีอะไรบ้าง อุ้ยห้องอาหารกว้างขวางนะคะ ดูด้านนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ก็มีเครื่องทำกาแฟชากาแฟ ช็อกโกแลต อยากดื่มอะไรก็เลือกดื่มเอานะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นอาหารที่พวกเราสั่ง อุ๊ยดูน่าทานจังเลย <laughs> อันนี้คืออะไรคะเหมือนผัดซีอิ๊วไหมน่าทานนะคะ อาหารเหล่านี้ ตรงนี้สั่งทำร้อนๆได้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ตรงด้านหน้าเรา ถัดมาเป็นอะไรเนี่ย มันฝรั่ง มะเขือเทศ ด้านนี้ มาดูนะคะ อันนี้เป็นข้าวสวย เป็นไรซ์นะคะ ถัดมาโอ้มีต้มจืดหมู <laughs> มีอาหารไทยทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือผัดพริกหยวกใส่หมูนะคะ มาเป็นไส้กรอกฝรั่งฝรั่งนะคะ ด้านนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ใครอยากทานข้าว หรืออยากทานไส้กรอกสไตล์ฝรั่งก็ทานได้ หรือจะสั่งทำใหม่ๆด้านโน้นก็ไปดูว่าเขาทำอะไรให้บ้างนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นจานที่เขาเตรียมไว้ ด้านโน้นก็มีนะคะ มาดูซิด้านนี้เป็นอะไร โอ้ อันนี้เป็นข้าวผัดไข่ค่ะ จัดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาผัดเส้นหมี่คล้ายๆกันกับที่เขาผัดเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นถั่ว เป็นผัดผักรวมนะคะ อันนี้ก็เป็นครัว เป็นเคาน์เตอร์ครัวของเขาฝั่งโน้นค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เขาก็มีจัดอาหารไว้หลากหลายอย่าง เดี๋ยวเราดูมุมนี้ก่อนว่าเป็นอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นนมสดค่ะ แล้วก็มีมูสลีมีเมล็ดธัญพืช มีคอนเฟลก ตรงนี้ และวาฟเฟิลแพนเค้ก น้ำเชื่อม นะคะ เขาแบ่งเคาน์เตอร์แบ่งสัดแบ่งส่วนดีนะคะจัดไว้เลยว่าส่วนไหนคืออะไร ไม่ผสมปนเปกันนะคะ ทีนี้ ถัดมา มุมนี้ เคาน์เตอร์นี้นะคะเป็นผลไม้สดค่ะ มาตรฐานเลยนะคะมะละกอแตงโมสับปะรด โรงแรมทั่วๆไปก็จะจัดผลไม้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นอาหารฝรั่งฝรั่งค่ะเป็นแฮม ตรงนี้เป็นสลัดแล้วก็มีน้ำสลัดหลากหลายอย่างให้เลือกรับประทานนะคะ ด้านนี้ มุมนี้คืออะไรมีถ้วย น่าจะเป็นซุปอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ข้าวต้มปลาค่ะ หม้อนี้คือข้าวต้มปลานะคะ เขาก็จัดเครื่อง ปรุงเครื่องเคียงไว้ตรงนี้ อันนี้คืออะไร เป็นซุปนะคะมิโซะซุป เป็นซุปร้อน ฝั่งนี้เป็นฟรุตสลัดเป็นโยเกิร์ต เป็นมูสลี เตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันว่าคืออะไรนะคะดูเคาน์เตอร์นี้ เป็น แยมต่างๆเป็นเนย ตรงนี้ก็เป็นขนมปัง มีครัวซอง แล้วก็อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ cinnamon roll นะคะตรงเคาน์เตอร์นี้ ก็เป็นขนมปังขนมหวานนะคะ เดี๋ยวไปดูถัดไปค่ะว่าเป็นอะไร เดินมาฝั่งนี้ก็เป็น อันนี้คืออะไรเนี่ย เครื่องทำกาแฟไหมคะ นะคะด้านนี้ก็จะเตรียมแก้วไว้ เป็นเคาน์เตอร์น้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆ อันนี้น้ำหมักนะคะเป็นผลไม้หมัก เขาใส่อะไรเข้าไป แก้วนี้ใส่แอปเปิลนะคะอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำส้ม น้ำแอปเปิลน้ำฝรั่งน้ำสับปะรดนะคะ ถัดไปตรงนั้นก็จะเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง นะคะนี่คือบรรยากาศภายในห้องอาหารเช้าของโรงแรม Hilton Garden Inn สีลมนะคะ นี่ค่ะเขาจัดไว้ เคาน์เตอร์ต่างๆมุมต่างๆอยากได้อาหารอะไร อยากดื่มอยากรับประทานอะไรก็เลือกเอานะคะเดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าพวกเราจะรับประทานอะไรกันในวันนี้ไปกันค่ะ ที่นั่งของเขาก็จัดไว้ดีนะคะ ส่วนพวกเรานั่งมุมนั้น นะคะ ชมวิวด้วยนะคะ มุมนี้ มองย้อนขึ้นไปค่ะห้องอาหารก็กว้างขวาง จุคนได้เยอะนะคะ ใครนั่งฝั่งหน้าต่างกระจกด้านนี้ ก็ได้ชมวิวกรุงเทพด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวไปรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นอาหารเช้าด้วยผลไม้นะคะ แล้วก็ชาร้อน เดี๋ยวทานผลไม้กันค่ะ หลังจากที่ทานผลไม้แล้วนะคะ จานถัดมาก็เป็น ประเภทนี้ล่ะค่ะ ตักมาอย่างละนิดละหน่อยรวมๆกันมา ลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งนะคะ อยากชิม ว่าข้าวต้มปลาเขาจะทำยังไง รสชาติจะออกมาแบบไหน ลองชิมดูค่ะ อาหารเช้าจานถัดมานะคะ ก็มีแฮมค่ะ มะเขือเทศสด ครัวซอง ขนมปังปิ้ง ชาร้อนๆ กระดานโน้นก็จะเป็นกาแฟ ขนมปังปิ้ง กับแยม ไม่รู้แยมอะไร แยมส้มหรือเปล่า ไปค่ะ ลองชิมไปนะคะ สำหรับอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ของพวกเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะคะ อิ่มหนำสำราญค่ะ ไป เดี๋ยวรอขึ้นลิฟต์กลับไปที่ห้องพักของพวกเรา ชั้น 19 นะคะ
เดี๋ยวรอติดตามพวกเรานะคะว่าหลังจากที่รับประทานอาหารเช้านี้เสร็จแล้ว พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ รอเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ